ดาบคู่พิฆาตปีศาจเริงระบำ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับลุงมอสนอนแมว กับช่วงสเต็ปนอนแมว มาสอนแนวทางการเล่นดาบคู่ Dual Blade ในฉบับลุงมอสกัน กับชื่อคลิปนี้ที่ว่า ดาบคู่พิฆาตปีศาจเริงระบำ การโจมตีที่รวดเร็วว่องไวพลิ้วไหวดังสายลมกวัดแกว่งคมอาวุธเข้าทำ damage อย่างไม่เกรงกลัว โยกตัวหลบหลีกตามจังหวะร่ายรำพร้อมหาจังหวะระบำดาบคู่อันสวยสดงดงามทำ damage เข้าใส่ monster แล้วค่อยๆดูดวิญญาณสัตว์ร้ายมาเพิ่มออร่าให้กับดาบคมดาบที่ทยอยกัดกิน monster ดังดาบดูดวิญญาณเมื่อเก็บพลังงานเต็มหลอดจะทำให้เราเข้าสู่โหมดคราบปีศาจได้การร่ายรำในโหมดนี้เราจะไม่เสีย stamina หรือพลังวิญญาณใดๆ การโจมตีแม้จะไม่ถึงขั้นสุดแต่ก็เอามาสลับใช้กับโหมดปีศาจได้ดี โหมดปีศาจการสละวิญญาณของตัวเองให้ปีศาจร้ายเข้ามากัดกินแลกกับการได้พลังปีศาจมาครอบครอง ถือว่าคุ้มค่าเสียจริงๆ การโจมตีการเคลื่อนไหวรวดเร็วมากร่างกายขยับได้พลิ้วไหวตัวตนที่เราเห็นมันก็เพียงเงาของปีศาจร้ายที่ออกมาร่ายรำเท่านั้น เมื่อใดที่มันกัดกินพลังงานวิญญาณ หรือที่เรียกว่า stamina จนหมด ร่างกายเราจะหยุดนิ่งและตกเป็นเป้าหมายของเหล่า monster ได้ แบบที่ไม่มีอะไรเกินกว่าคำว่าความตาย การจะปล่อยให้ปีศาจร้ายเข้าครอบงำจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่ง เราต้องทำการปลดผนึกวิญญาณร้ายเป็นระยะระยะ ด้วยการออกจากโหมดปีศาจ รอจนกว่าพลังวิญญาณของเราจะกลับมาเติมเต็มสู่ร่างกายอีกครั้ง ขยับเข้าสู่ร่างปีศาจแล้วรวบรวมสติให้ดีอย่าให้ปีศาจร้ายเข้าครอบงำได้สำเร็จเท่านี้เราก็จะกลายเป็นนักล่าดาบคู่พิฆาตปีศาจเริงระบำได้อย่างเต็มตัว การเล่นในรูปแบบนี้เราสามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมจนถึงท้ายเกมเลยทีเดียว การร่ายรำระบำดาบบนพื้นดินยังสามารถทำ damage ได้ดีในทุกๆระดับขั้น ไม่ว่าจะเป็น low rank high rank หรือแม้แต่ master rank เราก็ตะลุยได้หมด การกำเนิดเป็นดาบคู่ในร่างปีศาจตั้งแต่ต้นเกมในภาคนี้ นั้นยังมีข้อดีอยู่บ้างกับการได้รับพลังลึกลับ สอง อย่างที่ติดตัวมานั่นก็คือ Sound Death Wall และ Piercing Bind มาดู skill แรกกันก่อนเลยนะครับ Sound Death Wall การเคลื่อนไหวที่ใช้ไว้บักหนึ่งตัวกระชากร่างเงาให้เคลื่อนไหวหลบการโจมตีต่างๆได้อย่างง่ายดายการหลบหลีกที่ถูกจังหวะจะส่งผลให้ตัวเราทำการร่ายรำระบำดาบวิญญาณที่ทำ damage ได้หนักหน่วงชั่วขณะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือหลบหลีกดาบคู่ก็สามารถทำ damage ได้ทุกช่วงเวลาเสียจริงๆ ไม่ว่าจะรุกหรือรับหันซ้ายหรือหันขวาก็สามารถทำ damage ได้หมด อย่างที่สอง Piercing Bind ใช้คุไนมีดสั้นประจำตัวผสมผสานกับแมลงไว้บักเข้าโจมตีระยะประชิดปักติดกับตัว monster การสร้าง damage ในจังหวะนี้ damage จะเกิดเพิ่มเติมตรงคุไนเล่มนี้ด้วย พร้อมกับสะสมพลังงานในระยะเวลาสั้นๆ ก่อนที่มันจะระเบิดออก damage ก็ต้องบอกเลยว่ารุนแรงมาก การโจมตีที่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไปได้รอบทิศทาง โดยคุไนจะเชื่อมติดกับเส้นใยไว้บักแต่การออกห่างระยะมากๆ ก็จะส่งผลให้เส้นใยไว้บักขาดหายได้เหมือนกัน แต่ทว่าการเล่นดาบคู่ในรูปแบบนี้ก็ยังมีข้อจำกัดข้อด้อยอยู่บ้าง นั่นก็คือการโจมตีกลางอากาศที่ไม่สามารถทำได้ monster บางตัวจะมีจุดอ่อนที่ค่อนข้างสูง การโจมตีด้วยดาบคู่สายนี้จึงไม่สามารถโจมตีได้ทำได้แต่การสะกิดเกาะหนาๆหรือเล็บของ monster เท่านั้นปีศาจร้ายอย่างเราก็ต้องน้ำตาคลอกันบ้างละงานนี้ โอ้โห แต่ถึงกระนั้นภาคนี้ก็ยังมี switch skill ให้เราได้ใช้ เพื่อนๆก็ลองปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ ส่วนในคลิปนี้ลุงมอสก็นำเสนอการเล่นแบบที่ยังไม่ได้ปลดล็อกสกิลใดๆนะครับ หรือการเล่นแบบ switch skill แค่หน้าเดียวของเหล่า hunter หน้าใหม่ที่เพิ่งมาลองจับอาวุธชนิดนี้ก็ลองเล่นแบบนี้กันไปก่อนก็ได้ครับ มาดูการเล่นการระบำดาบกันบ้าง ดาบคู่สายนี้เน้นการโจมตีด้วยโหมดปีศาจเป็นหลัก ใช้การเคลื่อนที่ที่รวดเร็วเข้าทำ damage พร้อมกับหลบหลีกไปด้วยตามจังหวะ การร่ายรำระบำดาบก็ต้องหาจังหวะดีๆในการใช้เพราะการออกสกิลค่อนข้างนาน เผลอๆไปรำไม่ดูตามมาตาเรือก็อาจจะโดน monster สอยปลายคางเอาง่ายๆก็ได้ การบริหารการใช้ stamina ก็เป็นสิ่งสำคัญ ฝึกการใช้สายตาสังเกตหลอดพร้อมกับการออกสกิลให้คล่อง เลือกการใช้ไวบักให้คุ้มค่ากับสถานการณ์ จะเน้นการทำ damage จากคุไนหรือจะเป็นการนำมาใช้หลบหลีกสกิลต่างๆของ monster ก็ทำได้ดีเช่นกัน การร่ายรำการหลบหลีกร่างเงาและการระเบิดพลังของคุไนทั้งสามอย่างนี้คือพื้นฐานของร่างปีศาจขั้นเริ่มต้นเท่านั้น สามารถเล่นได้กับดาบคู่ทุกชนิดทุกเล่มไม่ว่าจะเป็นสาย damage สายธาตุหรือสายสถานะ ซึ่งในคลิปนี้ลุงมอสขอยกตัวอย่างสายที่สามารถทำให้เราร่ายรำระบำดาบได้อย่างพริ้วไหวนั่นก็คือ สายสถานะชา ที่ทำให้ monster หยุดชะงักตัวสั่นงันงกทำหน้าเออให้เราตั้งท่าร่ายรำทำ damage ตามจุดต่างๆได้อย่างสบายใจ เหมาะมากกับ monster ที่ติดเชื้อถึงแม้ damage จากอาวุธจะไม่รุนแรงมากนัก แต่การที่ monster ขยับตัวไม่ได้ มันก็ง่ายที่จะทำให้เราเลือกโจมตีใส่ปลิงแดงให้ระเบิดทำ damage ได้อย่างสบายๆแต่ต้องบอกก่อนเลยว่า monster ที่แนะนำก็ต้องเป็นพวกที่แพ้สถานะชาสามดาวนะครับจะได้คุ้มค่ากับการเล่นสายสถานะชาสักหน่อย ส่วน monster อื่นๆก็ใช้ได้เช่นกันเพียงแค่ผลของสถานะอาจจะทำงานได้ไม่ดีมากนักนั่นเอง มาดูที่อาวุธกันก่อนเลย อาวุธก็จะเป็น Elegant Jelly ดาบคู่ที่มีลักษณะคล้ายกับร่ม ที่มีสถานะชามาถึงข้างละ สามสิบ หน่วย ถือว่ามากสุดในหมวดหมู่ดาบคู่แล้ว Adjustment เพิ่มสถานะธาตุให้สุด เท่านี้อาวุธเราก็พร้อมใช้งานไปได้ทุกที่ทุก quest แล้วครับ ชุดเกราะและสกิล ในคลิปนี้ลุงมอสก็พยายามเลือกชุดเกราะ rare แปด rare เก้า แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นแนวทางกับเพื่อนๆในช่วงกลางเกมได้ง่ายขึ้น แถมการ Adjustment หาสกิลต่างๆ ก็ทำได้ง่าย เสียแต้มในการสุ่มสกิลที่น้อย แนะนำให้สุ่มสกิลแบบแรกนะครับ ประหยัดแต้มได้ดีมากๆ แถมชุด rare แปด rare เก้า ที่ลุง test ใน ที ยู สี่ นี้ สกิลที่ออกสามแถวถือว่าค่อนข้างบ่อย บวกค่าพลังป้องกันที่สามารถสุ่มได้ก็มี cap ที่สูงอีกด้วย ส่วนสกิลที่แนะนำพื้นฐานเลยก็คือ Constitution Level ห้า Marathon Runner Level สาม Stamina Surge Level สาม Evade Extender Level สอง และ Speed Sharpening Level สาม ที่เหลือก็ดูได้ตามชุดที่ลุงมอสใช้เล่นในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ลุงมอสจะเน้นการเล่นที่ไหลลื่นบวกด้วยสถานะเป็นหลัก damage อาจจะเป็นรอง แต่รับรองว่าไม่เกิน สิบ นาทีก็เอา monster ลงได้ไม่ยากครับ เน้นปรับสกิลไปตาม monster ที่เจอรับรองว่าผ่านฉลุย ส่วนค่าป้องกันของชุดเกราะเพื่อนๆก็ไปหาหินบวกกันเอาเองนะครับ ส่วนลุงขาดแคลนเสียมากๆ จะหามาบวกชุดทำคลิปยังยากเลยครับ เพื่อนร่วมทาง follower อันนี้แนะนำสำหรับสายโซโล่ลุยเดี่ยวก็เอาน้องลูซิก้าสายปืนที่สามารถยิงสถานะต่างๆบวก stun monster ได้กับเรนเดลให้ติดอาวุธสวิตช์ X ไปเพราะอาวุธของนางมีค่าสถานะชาสามารถช่วยเราได้อีกแรง น้องหมาน้องแมวจะติดอาวุธชาด้วยก็ได้ เอาแบบชนิดที่ monster ไม่ได้กระดิกตัวกันเลยทีเดียว ดังโงะของหวานทานและเพิ่มสถานะมากับดังโงะแรก Specialist เพิ่มค่าสถานะทำให้สถานะชาเพิ่มขึ้นไปอีก ตามด้วย Workener ที่มีโอกาสเจอบอสประจำ quest ที่เลือดน้อยลง และโมอีก กินกันนอนแมวสักครั้งก็ยังดี กดใช้ตั๋วและเพิ่มค่าเลเวลกันด้วยนะครับ สถานะจะติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก skill เลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ แนวทางดาบคู่พิฆาตปีศาจเริงระบำสำหรับผู้ที่เริ่มมาจับอาวุธชนิดนี้พอจะไปวัดไปวากับเขาได้บ้างไหมหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้และนำไปใช้ผสมผสานกับการเล่นของตัวเองให้ได้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคลิปนี้ลุงมอสก็คงต้องบอกลาไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปจะไม่ได้ยาวเสียจนเกินไป เป็นกำลังใจให้เหล่านักล่าทุกท่านแล้วสนุกไปด้วยกันกับการล่ามอนสเตอร์ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Now's my chance! Here comes the pain!